นี่กำลังเปลี่ยนใบจักอยู่นะ จะใช้ตัวนี้ ซีนี่ เนี่ยทีมงานกำลังเปลี่ยนอยู่ครับ ขันแน่นๆ เด้อย่านๆ เด้อเนี่ย
อย่าไปย่านมัน
สบายดีจ้ะ
ฮะ สบายก็อยู่พี่เลย
ฮะ ถู
รับเอาไปเพิ่น
สิลงกันตัดในนาก่อนหรือว่าตัดคันนา
ไฟต่ำมันเลยยัง
คันนาแล้วเนาะ
ตัดคันนาก่อนนะครับ เดี๋ยวจะตัดคันนาก่อน ใบจักไอ้เครื่องนี่เลื่อย เลื่อย เลื่อยนี่เขาเอิ้นหยัง ใส่ตัวสี่เหลี่ยมมันบ่
ใช่
มีนี่ตัวนี้
นี่ก็ใบบังตอนี่นะ
บังตอ ของแง่ๆ มันคมมันเหมือนเหรอเด้ มันบ่เป็นสี่เหลี่ยมเหรอเด้
อิหยัง
บ่ไป ตัดให้มันเป็นหยังก็พอไอ้ยอดเขาอะไอ้
ตัดหญ้า ตัดขาหญ้า
อ๋อ บ่ ตัดยอดเขาแหละ ความมุ่งหมายของมันน่ะ
ตัดอันมันงามโพด
อ๋อ มันคือแปลงอยู่ที่บ้านเนี่ยเขาตัดใบยอดข้าวออก มันคือมันงามเกินไป เดี๋ยวมันจะล้ม แล้วมันจะออกฮวงบ่
ออก มันบ่ได้
เออ มันไม่ได้เข้า
แถวอัน
มันเลยต้องรีบตัดออกก่อน
แถวสุพรรณไหม
เออ
เขาสิมีทีมงานผู้หญิงไปหกเจ็ดคนไหม
เออ
แต่ว่าเขาเอาเคียงอันนั้นในเคียงไฟฟ้าเนี่ย โอ้
แต่วันนี้เราจะตัดคันนาด้วย
ฮะ
นะครับ
เออ บัดนี้เขาดัดแปลงอันนี้ยาวๆ เด้อพ่อใหญ่บัดนี้ นี่อันนี้เอาใบอันยาวๆ
บ่ทันได้ลงตัดนี่แน่บ่บุตร
บ่แล้ว
นี่นะครับ เตรียมอุปกรณ์กันอยู่ครับ คือบ่ละนัด
ฮะ
คือบ่มื้อนี้ อันใด ลูก ไอ้ คือบ่ เป็นตัดกุมมือบ่
อ๋อ
<laughs> นี่ครับ สนุกวันนี้ทีมใช้สามพนอ เสียงผู้ใดเนาะ เสียงหลานบ่
นั่นแล้วนะ
เสียงเมียมา
โอเค เตรียมอุปกรณ์อยู่ครับ เดี๋ยวนี้เครื่อง
มันเสียงเมียถนอมมา
เออ น้ำมันใช้น้ำมันดีเซลนะครับ เออ ไม่ใช่ดินะ มันเป็นเบนซิน เครื่องยนต์พวกนี้เป็นเครื่องเบนซินครับ 95 หรือ 91 ครับ ไม่รู้อะ นี่นะครับ อุปกรณ์สาม เลื่อยยนต์สามสี่ตัวนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ นี่นะครับ จากคลิปเมื่อสักครู่นี้ เติมน้ำมันนะครับ เตรียมการทุกอย่างแล้วนะครับ จากนั้นก็จะเข้าสู่พิธีการตัดนะครับ ก็คือทำความสะอาด ทำความสะอาดคันนาก่อนนะครับ ทางนี้เขาไม่ค่อยได้ทำแล้วครับมันจะแต่ทางอำเภอผมเนี่ย เขาก็จะทำกันนะครับ ตอนแรก คิดว่านะครับจะลงไปตัดไป ยอดข้าวนะครับ ปรากฏว่าน้ำมันยังไม่มีนะครับตัดไปมันก็จะตาย ก็เลยวางแผนกันทำความสะอาดคันนาก่อนเพราะว่ามันรก นะครับ ก็จะพืชเยอะหญ้าเยอะ นะครับ เสร็จจากนี้ก็จะพักทานข้าวนะครับ เป็นกิจกรรมหนึ่งของวัดปฏิบัติของ ชาวนานะครับเขาเฮ็ดจังซี่ละพี่น้อง ม้วนไปอีกแบบเลยผมตัดเบิงเมื่อยคักอยู่ สนุกไปอีกแบบครับผมลองตัดดูแล้วแต่ว่า มันไม่คุ้นชินกับ ระบบ มันไม่ค่อยได้ทำนะครับก็จะมีแต่น้องทำแต่ว่าเราก็ไปลองทำดู จับแต่ปากกาจับแป้นพิมพ์ที่ออฟฟิศนะครับ พอมาดูทำนานะก็ไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมเด็กรุ่นใหม่ไม่ค่อยอยากจะ ทำนา กันสักเท่าไหร่นักนะครับ นี่นะครับก็คืองานพัฒนาบ้านเมืองอย่างหนึ่งนะครับ แต่เป็นพัฒนาไร่นาตัวเองนะครับ น่าจะใช้เวลาหลายวันอยู่นะครับ ร้อนครับ บรรยากาศ เครื่องตัดหญ้ามีอยู่4ตัวนะฮะ เมื่อกี้ผมลองตัว แล้วก็ น้องชายก็ใส่กางเกงขาสั้น นะครับก็ดู คือทำความสะอาดคันนาก่อนนะครับ ส่วนไปยอดข้าวเนี่ยก็จะตัดนะครับยอดข้าวเนี่ยเขาตัดเพื่ออะไรครับ เพื่อ ช่วยข้าวดีดข้าวอะไรสักอย่างนี่แหละมันชื่อมันนะครับ แล้วก็ มันจะทำให้ ข้าว งามได้ง่ายขึ้นนะครับ มันก็จะออกรวงดีแล้วก็ เรียกว่าความสะอาด แดดส่องถึงพื้นน้ำนั่นนะครับแล้วก็รากข้าวนะครับวัตถุประสงค์ของมันผมจำได้คร่าวๆประมาณนี้นะครับที่เราตัดยอดนะครับแต่ว่า ของเรายังไม่ได้ตัดนะครับรออีกสักหลายวันอยู่นะครับตอนนี้ก็เลยทำความสะอาดคันนาไปก่อนนะครับ ก็เลยมีทีมงานมาช่วยนะครับ มีอยู่ตอนนี้ตัดอยู่3ตัวเดี๋ยวจะ ขึ้นไปพักเที่ยงกันแล้วนะครับ เอามีแต่แถวนี้จะเป็นข้าวเจ้ากันนะครับ ครับ ขอบคุณที่ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบไปนี้ครับ สวัสดีครับ